สวัสดีจ้า นี่คือการตกปลานะคะ ตกปลาใหญ่ค่ะ striper ค่ะ ตอนนี้ได้สามตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่มีแต่เรือเราลำเดียวนะคะ มีหลายลำมาก อ้อมเราอยู่นะคะ เบิงเสียเบิงลำแรกพูนทางคุณ ปลา ลำต่อมานะคะ อยู่ข้างหลังมดแดงเอง นั่นค่ะ นั่นก็ใช่ค่ะ นั่นก็ใช่ค่ะ และต่อมาก็เรือเราค่ะ ไปดูกันนะคะว่าผลงานของเราได้กี่ตัวแล้ว นี่ เปิดให้ดู ปริง three สามตัวจ้า สามตัวนี้นะคะ บแมนไดมาแบบยากเย็นนะคะ มาแบบติดๆค่ะ สามตัวมาแบบเรียงกัน เวลาเรียงกันเลยนะคะ เวลาอิ่วเบ็ดนะคะ มันมากค่ะ นักเป็นนักพี่น้อง นักคักนักแน่ โอ้ย มือหนีมากกับกิริยาค่ะคุณนะ <coughs> กำลังอิ่วค่ะ อันนี้อิ่วอะไรคะ อิ่วอะไรคะ
อยู่ล่อปลา
ล่อปลาค่ะ อันนี้ใช้เหยื่อปลอมนะคะ ของเราค่ะ ไม่มีเหยื่อปลอมค่ะ ของเรามีแต่ของแท้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ